Welcome to PREPHIM Channel ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเพลงที่ 2 ของวันครับ คลิปนี้จะพยายามถ่ายให้ได้หลาย ๆ เพลงนะครับ เพื่อที่จะได้ลงได้แบบต่อเนื่องนะ เพราะว่าถ้าจะให้มาถ่ายเพลงนึงตัดลงถ่ายเพลงนึงตัดลงคงแบบว่าต้องเว้นไปหลายวัน เพราะงั้นวันนี้มีเวลาเดี๋ยวจะถ่ายให้ได้สัก2-3เพลง 3-4 เพลงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้มีคลิปลงให้ต่อเนื่องให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพลงนี้ครับดังมากๆ ดังมากๆ ก่อนหน้านี้แบบเป็นกระแสแบบแรงมากๆนะครับ เพลงนี้ P6 ครับ X SURIYA MQT ครับผม One of One นะครับ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันรีมิกนะ ที่ผมได้ยินมาก็คือเพลงอ่ะมันเป็นของสุริยา แต่ว่า P6 เนี่ยฟังแล้วชอบครับ อยากขอมารีมิกก็เลยเอามาทำกันใหม่นะครับผมกลายเป็นว่าดังไปเลยครับทีนี้ก็เดี๋ยวเพลงนี้จะเป็นยังไงเขาจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับทุกคน
If you down, yeah, I'm down too. I can't stop thinking about you. โทษจังเลยนะตอนเมาอยู่ บอกแล้วเพลงรักผมเอาสุด ผมยกให้เธอเป็น number one number one หนึ่งในใจเลย
โอ้
one of one
เพราะว่าเพลงนี้
เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยัง เริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one ขอ ชาร์จแบตหน่อยไหมก่อนจะ
Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one
พัง กอดเธอเสร็จแล้วเหมือนมีบัฟมีพลัง สิบน้ำก็ทำก่อนจะยัง ต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry เธอชวนผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดี
อ่า
ใจมันเต้นดังเลยเป็นชื่อ eyes on me เอาแบงค์พันให้ผมไม่จ่ายพอดีกลัวจะผ่านไปเหมือนคนที่เคยผ่านมา
สายเปย์สายเปย์
คนธรรมดาผมไม่ได้เป็นดาราที่ผมไลน์ไปทุกวันแค่อยากให้เธอมาหา เธอคงตามทันและมุกผู้ชายลันลา ตอนกูใจไปทำไมไม่ใจกลับมา เก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา Bitch you never know I'm a star แค่อยากให้เธอรู้ you're number one ผมยกให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรกับใจของผมก็ได้ มันไม่ง่าย
แรปก็จริงเว้ยแต่
ผมยกให้เธอเป็น number one
ไม่ได้ที่ รองรับอารมณ์นะครับ
number one หนึ่งในใจเลย one of one เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยัง เริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one ขอชาร์จแบตหน่อยไหมก่อนจะพังกอดเธอเสร็จแล้วเหมือนมีบัฟมีพลัง สิบน้ำก็ทำก่อนจะยัง ต้องฟักก่อนจะลา
ลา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 ส่งเธอผู้ดีแต่ชอบที่ดูดกัญชา
ท่อนนี้โคตรเอา
ใจไม่สู้ดีตอนที่เธอมองตาให้รองเท้าไปคู่ฟรีให้คุณไปใส่ลองมา
ท่อนนี้โคตรดังเลย
Air Force One แล้วคุณจะใส่บาลอง ตามไม่ลืมพี่ผมใส่มาสอง When you with me ไม่ต้องใส่อาภรณ์เอามากลายถึงทางชีวิต
When you with me ไม่ต้องใส่อาภรณ์
ลำไม่ดีโทษปีกับกองน้องผมโสดมันอยู่กับบีและเรียกกันลีมาสองวันบีเลยไอ้สัตว์มึงผิดทำน้องอยู่ the real we give a fuck ให้ผมไปจีบจับจองใจเต้นดัง when you sing my song ชวนเต้นลำอยู่ข้างในงานพร้อม one of one
งานพร้อมเหรอ
ใครมามองอยากให้ไปพร้อมกันและเมื่อไหรจะพร้อมใจไปทำไมไม่ใจกลับมาเก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา มี you never know I'm a star แค่ให้รู้ you number one ผมอยากให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรกับใจของผมก็ได้ มันไม่ง่ายผมยกให้เธอเป็น number one number one หนึ่งในใจเลย one of one เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยังเริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck all them bitch เพราะเธอคือ number one ชาร์จแบตหน่อยไหมก่อนจะพังพอทำเสร็จแล้วมันมีบ้างมีพลังสิบน้ำก็ทำก่อนจะยังต้องฟังก่อนจะลา
ก่อนอื่นนะครับฝากบอกน้องชายหน่อยนะครับ P6 กินข้าวบ้างนะน้องผอมเหลือเกินว่ะเป็นห่วงเป็นห่วงอันนี้เป็นห่วงเพลงนี้นะหลังจากดูปุ๊บเนี่ยความรู้สึกของผมเลยอันแรกรู้สึกแบบ